จำไม่ได้ คุณครูชัยวัฒน์ น้องอะไร
สวยเกินไป
สวยจริงๆ
จำไม่ได้สวยเกินแต่งหน้าแล้วจำไม่
ไม่ได้เลย บอลสีแดง สีแดงผู้หญิงค่ะสีแดง
สีแดงหนึ่งคนวิ่งเลยลูกวิ่งเลยไปที่เสาธงชาติด้วย
มีไหมคะ จิตอาสา
มายัง โอ้โหผู้ปกครองมาอีกแล้วครับพี่น้องครับน้องอะไรครับ น้องอะไรลูกน้องอะไรคะ
น้องบูบูนะคะคุณยายน้องบูบูกับ
เรียนรู้วิชาการต่อไป ขอขอบคุณคณะครูบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และผู้มี
ไปเวียงขวา หนึ่งรอบจนกระทั่งมาถึงหน้าท่านประธานในพิธีเคารพหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังถือกระถางคบเพลิงไม่ใช่นะครับถือคบเพลิงอยู่นะครับพี่น้องครับ
ษา จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์
บึงโขงนะครับครับผม
นะคะ และที่ขาดไม่ได้คือผู้ปกครองทุกคน
ขอเสียงประเมินด้วยนะครับ